หลายท่านใช้ห้องน้ำไปนานๆนะครับ เกิดปัญหาคราบเหลืองสกปรกหรือขึ้นราวันนี้ ผมจะพามาแก้ไขปัญหานั้น ด้วยวิธีการถอดใหม่นะครับ แล้วก็นำมาขัดแล้วก็พ่นสีแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนการขัดฝาชักโครกจะเป็นอย่างไรนะครับ เราไปติดตามรายละเอียดพร้อมๆกันในคลิปเลยครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ MAREVIEW นะครับ วันนี้ผมจะพามาถอดฝาชักโครกนะครับ เพื่อไปทำความสะอาด ขัดสีใหม่ล้างใหม่นะครับ เพื่อให้ขาวน่าใช้มากกว่าเดิมนะครับ ขั้นตอนเลยเราต้องถอดน็อตตรงนี้ออกก่อนนะครับ เนื่องจากว่าในชักโครกก็จะมีน็อตยึดอยู่ 2 ตัวนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ เนื่องจากว่ามีน็อตยึดแค่ 2 ตัวเองนะครับ ด้านล่างกับด้านบนนะครับชักโครกมาแบบนี้แล้วนะครับ เราก็ต้องถอดสลักก่อนนะครับ ซึ่งแต่สลักแต่ละรุ่นนะครับไม่เหมือนกันเลยนะครับ แล้วแต่บางรุ่นเนาะ รุ่นนี้จะเป็นสลักใหญ่แบบนี้นะครับ เราจะต้องดันตัวนี้ออกมาก่อน ดันออกมาก่อนนะครับเนี่ยดันออกมา ข้างนี้ก็เหมือนกัน ดันถอยหลังออกมาก่อนนะครับเนี่ยจะมีเขี้ยวอยู่นะ นี่เขี้ยวตรงนี้ดันออกมา ใช้ไขควงเล็กๆนะครับ ดันออกมา พอดันออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีเห็นครับตรงนี้ไขควงดันออกมา นี่นะครับ จะเป็นสลักทั้งสองข้างค่อยๆดันออกมา นี่ ตรงนี้จะเป็นสลักแบบนี้นะครับ ออกมา ก็จะได้แบบนี้นะครับทุกคน นี่นะครับ ก็จะแยกส่วนออกประมาณนี้ทุกคน ก็จะได้อยู่ประมาณ 3 ชิ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการขัดแล้วก็พ่นสีกันนะครับ โดยเราก็พยายามใช้กระดาษทรายขัดก่อนนะครับ โดยกระดาษทรายแต่ละยี่ห้อแต่ละตรานะครับ ก็จะมีความละเอียดต่างกัน เน้นย้ำก็คือประมาณตราที่ละเอียดนะครับ เพราะว่าเราขัดในพื้นผิวที่เป็นพลาสติกเนาะ เมื่อเราได้กระดาษทรายแล้วเราก็ขัดไปเลยครับ เมื่อเราขัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะทำการพ่นสีนะครับ โดยการพ่นของผมเนี่ยจะขัด1รอบพ่น1รอบ ขัดรอบที่2พ่นรอบที่2โดยทั้งหมดจะมีอยู่2ขั้นตอนในการขัดนะครับ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนแรกก็คือขัดแล้วก็พ่นในรอบแรกก่อนเนาะ การพ่นสีนะครับก็พยายามพ่นให้ห่างจากตัวพื้นผิวของฝาชักโครกนะครับ ประมาณ 1 ฟุตนะครับ เพื่อไม่ให้สี ละเลงเละจนเกินไปนะครับ เพื่อให้สม่ำเสมอเนาะ ก็จะพ่นทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับพ่นด้านข้างให้เรียบร้อยเลยโดยทุกซอกทุกมุมให้พ่นให้ละเอียดนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ เมื่อพ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ผึ่งไว้แห้งสักประมาณ 15 ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้นมาทำการขัดกระดาษทรายต่อนะครับ ซึ่งการใช้กระดาษทรายก็ใช้เบอร์เดิมเลยนะครับ ขัดนะครับทำไมถึงพ่น2รอบนะครับ ก็เพราะว่าบางจุดบางครั้งนะครับ บางพื้นที่บางพื้นผิวเนี่ยจะ ไม่สม่ำเสมอเท่ากันนะครับ เราก็จะทำการขัดนะครับ แล้วก็จะพ่นรอบที่2นะครับ การพ่นรอบที่2นะครับ บางคนอาจจะใช้พ่นรอบ3รอบ4ก็แล้วแต่นะครับ ความถนัดหรือว่างบประมาณที่มีนะครับ ในที่นี้ผมใช้วิธีการพ่น2รอบขัด2รอบนะครับ เมื่อพ่นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ผึ่งให้แห้งนะครับ ตัวนี้ก็จะผึ่งไว้ประมาณสัก 15-30 นาที หลังจากนั้นเมื่อผึ่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำการประกอบกลับคืนนะครับ ออกแบบไหนประกอบแบบนั้นนะครับ ขั้นตอนการประกอบเข้านี้ก็จะยากกว่าขั้นตอนการถอดออกแน่นอนนะครับ ก็ค่อยๆประกอบกันแล้วกัน เมื่อเราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทุกอย่างทุกชิ้นส่วนนะครับ อยู่พร้อมที่จะดำเนินการติดตั้งแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะไปติดตั้งกับชักโครกกันเลยนะครับ แน่นอนนะครับ การประกอบเข้าก็ไม่ยุ่งยากนะครับ เหมือนกับการถอดออกเลยนะครับ โดยการที่เราก็ขันน็อต ให้เรียบร้อยนะครับ ยึดให้แน่นเลย เราก็จะได้ชักโครกใหม่ขึ้นนะครับ รับรองว่าใช้ไปได้อีก 1 ปี 2 ปีเลยทีเดียวนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม MAREVIEW ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ